วันนั้นว่าสิมารีวิวให้มาจอดเอิ้นหาบ่เห็น
ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกับของช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิมาพ้อรถงามมาพ้อรถงามรถใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็คนน้ำพอง Channel ก็เลยมารีวิวรถให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นโตโยต้ารุ่นโป่งหน้าโป่งหลังนะคะเด้อค่ะรุ่นโป่งหน้าโป่งหลังโตโยต้าไมตี้เอ็กค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งสภาพค่ะเบิ่งสภาพรอบนอกนี่สวยค่ะสวยสวยค่ะพี่น้องสภาพรอบนอกเพิ่นติดป้ายไว้ได้ขายถูกพร้อมเด้อค่ะอุ้ยพุ่นน่ะลูกน้องเพิ่นงึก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 อยู่นี่ ค่ะ
พร้อมใช้งาน
ก็ อันนี้ค่ะป้ายทะเบียนก็สวยค่ะอันนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยเด้อค่ะเด้อค่ะเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังทะเบียนขาดบ่ค่ะนี่
บ่
ทะเบียนขาดโอ้ทะเบียนบ่ขาดค่ะพี่น้องค่ะทะเบียนพร้อมใช้เลยพร้อมใช้งานได้เลยแม่นบ่ทะเบียนยาย
พร้อมใช้พร้อมใช้ พร้อมใช้พร้อมโอนพร้อม
จะทะเบียนพร้อมใช้งานค่ะ
เสียงดีบ่ดังบ่ไอบ่
เดี๋ยวเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ตาสิเป็นตามาตาเต็มรุ่นตาเต็มค่ะสภาพดีๆสภาพเดิมๆค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ตกได้แต่งสภาพสวยงามค่ะสภาพรอบนอกสวย
ตาเต็มรุ่นตาเต็ม
เดี๋ยวเรามาเบิ่งรอบคันเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งรอบคัน ค่ะ เบิ่งรอบคันดอกยาง หนาๆค่ะพี่น้องค่ะดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานได้เลย เป็นโตโยต้าไมตี้เอ็กโตโยต้าไมตี้เอ็กล้อ เอียงก็เขาเอิ้นนี่ ล้อแม็กค่ะพี่น้องค่ะเป็นโตโยต้าล้อแม็กเบิ่งคันซี่ กันเนี่ยล้อแม็กเนาะ ซุ้มล้อด้านหน้าซุ้มล้อด้านหน้าค่ะอันนี้เฮาบอกก่อนได้เลยค่ะเด้อค่ะขายตามสภาพพร้อมใส่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นรถขนเงินขนทองเข้าเฮือนเข้าซ่านเฮาเป็นรถใส่พร้อมใส่งานค่ะพี่น้องค่ะ สภาพดีๆสภาพดีๆค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อไปบ่ได้ตกแต่ง อันนั้นก็สิมีเป็นสนิมแน่นิดหน่อยค่ะพี่น้องคือเฮาขายตามสภาพเนาะค่ะเนาะขายตามสภาพค่ะเบิ่งคันซี่ เดี๋ยว คนน้ำพอง Channel ซองเบิ่งคันซี่ คันซี่บ่ผุบ่ดามบ่พังค่ะพี่น้องค่ะคันซี่ดีๆอยู่ คันซี่บ่ดามค่ะพี่น้องคันซี่บ่ดาม คันซี่ดีๆเลยเฮาเบิ่งรอบนอกเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเบิ่งรอบนอกซะก่อนเดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องเบิ่งข้างใน ค่ะสี อันนี้สีเป็นสี ผ่านการเฮ็ดมาแล้วค่ะเบิ่งเคาะเบิ่งค่ะเป็นสีเฮ็ดสีมาแล้วเนาะแม่เนาะ
อาบน้ำไหม
อาบน้ำมา
โอ้อาบน้ำมาให้เตค่ะเป็นล้อแม็กค่ะพี่น้องค่ะดอกยางหนาๆพร้อมใส่งาน แทบสิบ่มีตำหนิเลยค่ะแทบสิบ่มีตำหนิเลยรอบนอกมัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ เบิ่งคันซี่ ซุ้มล้อด้านหลังค่ะพี่น้องค่ะซุ้มล้อด้านหลัง แห้งๆค่ะซุ้มล้อด้านหลังแห้งๆ เป็นล้อแม็กค่ะพี่น้องดอกยางหนาๆเป็นโตโยต้าไมตี้เอ็ก ปีเท่าใดก่อนเหรอ ปี43ค่ะพี่น้องเครื่อง2005เด้อค่ะเด้อค่ะเครื่อง2005ปี43ค่ะพี่น้องค่ะ ซุ้มล้อด้านหลัง ซุ้มล้อด้านหลังก็แห้งดีค่ะ เป็นโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ค่ะ เบิ่งไอ้ แม็กไรเดอร์ค่ะพี่น้องค่ะแม็กไรเดอร์
แม่นตะไตก็
แม็กไรเดอร์สวยๆบ่มีตำหนิเลย
ตั้งชื่อ
ค่ะ แม็กไรเดอร์ก็ดีๆ มีพร้อมมาพร้อมใส่กับรถพร้อมใส่งานค่ะ เอาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งข้างหลังเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งข้างเนาะ ค่ะ ล้ออะไรล้ออะไรบ่มีค่ะพี่น้องค่ะล้ออะไรบ่มีแหนบบ่เสริมเด้อค่ะเด้อค่ะแหนบบ่เสริม แหนบบ่ได้เสริมเนาะ
เอิ้นว่าเงินอันมาเงิน
ค่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าแหนบเสริมบ่เหรอ แหนบบ่เสริม
จักมันแม่นบ่แม่น
แหนบบ่ได้เสริมค่ะ เบิ่งดูแสบเสริมบ่นี่แหนบ
บ่
ธรรมดา
บ่ได้เสริม
แหนบบ่ได้เสริมค่ะล้ออะไรบ่มีค่ะล้ออะไรบ่มี
มีอยู่มันบ่ทันได้ใส่ให้
อ๋อล้ออะไรมีอยู่บ่ยายล้ออะไรมีแต่ว่าเฮาบ่ทันได้แขวนค่ะบ่ทันได้เอาใส่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามีค่ะมีดอกมีรอยอะไรอยู่ค่ะ
พร้อมให้
เฮาซื้อไปพร้อมใส่งานเด้อค่ะเด้อค่ะซื้อไปพร้อมใส่งาน ซุ้มล้อด้านหน้าด้านหลังแห่งดีดีค่ะพี่น้องเอาเปิดเครื่องให้เบิ่งดู เปิดเครื่องด้านหน้าดู
ภายในภายนงภายใน
ค่ะเป็นระบบมือหมุนเนาะ
จ้า
กระจกเป็นระบบมือหมุนค่ะ
อีกแล้ว
กระจกเป็นระบบมือหมุน
ภายนง
เดี๋ยวคนน้ำพองพะแนวสิ
ถ่ายภายในเพิ่นเบิ่งดูงามๆ
ไอ จ้ะ อู้ข้างในสวยงามค่ะพี่น้องข้างในสวยงามทำความสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ พวงมาลัยพวงมาลัย พวงมาลัยไอ พวงมาลัย power ค่ะพวงมาลัย power แอร์เย็นเพียงเพาะบ่นี่ยาย แอร์เย็นเพียงเพาะบ่
แอร์บ่ได้เติมน้ำยา
แอร์แต่ว่าดีๆอยู่แม่นบ่ แอร์ดีๆอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เติมน้ำยาให้ถ้าผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเอาเด้อค่ะเด้อเจ้าของเบอร์เจ้าของขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเฮาสนใจจังไดก็สอบถามกับเจ้าของรถเพิ่นเอานะค่ะเนาะค่ะ เบิ่ง ไอ้หลังคาหลังคาค่ะพี่น้องค่ะบ่ดะบ่หัว หลังคาบ่หัวค่ะพี่น้องหลังคาดีๆเลยค่ะ
สภาพดี
สภาพดีพร้อมใส่งาน ไอ้ข้างหลังค่ะพี่น้องค่ะเบาะหลัง สวยค่ะพี่น้องสวยสะอาดสะอ้านแทบสิบ่มีหมองติเลย นะแต่ แอร์เย็นอยู่ค่ะแอร์แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เติมน้ำยาเพ่งเพราะอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแอร์เย็นเพ่งเพราะอยู่เติมแค่น้ำยาแค่นั้นก็ใช้การได้งานได้แล้วค่ะ เป็นระบบมือหมุนนะคะเด้อขึ้นลง ขึ้นลงด้วยมือหมุนค่ะขึ้นลงด้วยมือหมุน เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องข้างหน้าข้างหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ สภาพข้างในดีค่ะพี่น้องค่ะ สภาพข้างในดีเพิ่นติดประกาศว่าขายถูกความด้วยค่ะ เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นให้สนใจจังใดสอบถามกับเจ้าของรถเพิ่นเอาเด้อค่ะเด้อค่ะ
สภาพ
เบิ่งเครื่อง
นิ่งๆเลยเครื่อง
ค่ะ เครื่องดีๆเลย
บ่แห้งเอ้ยบ่เยี่ยมบ่นั่นเลย
เครื่องบ่เยิ้มค่ะพี่น้องค่ะ
แจ๋ว
เครื่องดี เครื่องดีค่ะ เครื่องซื้อไปพร้อมใส่งานได้เลย คือเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังยาก ค่ะ ก็สิเป็นอันนั้นเนี่ยจักหน่อยเป็นสนิมเนาะมองหันค่ะก็ขายตามสภาพ
เนี่ย
ขายตามสภาพค่ะธรรมดารถพร้อมใช้งาน
ก็ธรรมดา
รถใช้งานเนาะค่ะ
รถลุยหัวลุยสวนรถเนี่ย
รถขนเงินเนาะรถขนเงินค่ะ สภาพดีค่ะพี่น้องค่ะสภาพดีพร้อมใช้งาน
แต่นี่ก็แจ๋ว
เครื่องบ่ไอบ่ดันแม่นบ่ยาย
เครื่องนิ่งๆเลยเพิ่นว่า
เครื่องแห้งค่ะเครื่องแห้งค่ะ
แข็งดี
เบิ่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ อีหยังมันก่อนนี่หึบ่ได้รีวิวโดน ไอ
ไหนกันฮ้อน
กันฮ้อนโอ้ยกันฮ้อน กันฮ้อนมีค่ะพี่น้องกันฮ้อนมีค่ะ
ไหนกันฮ้อนก็มีกันฮ้อน
เดี๋ยวคนน้ำพองสิขึ้นเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นเอาลงเอาลง
เอาราคาอยู่ไหนราคา
ราคาอยู่เท่าใดก่อนแม่ โอ้โอ้หมดแดง ราคาอยู่ที่67,000ค่ะพี่น้องค่ะหกอยู่ที่ราคาที่
ต่อรองได้เพิ่นว่า
67,000ต่อรองเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจจังใดต่อรองเอาได้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเว้าง่ายง่ายนี่เบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นสนใจจังใดสอบถามมาทางเบอร์โทรนี้เด้อค่ะเด้อสอบถามมาทางเบอร์โทรนี้เลยคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel แนวที่พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ